คอมเปิดไม่ติดนะครับ เปิดแล้วร้องแบบนี้ดูนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ ไม่ขึ้นจอนะครับ ไม่ขึ้นจอ ตัวนี้ก็คือ สาเหตุนะครับ เกิดจากแรมสกปรกนะครับ ดูจากเครื่องก็รู้ เน่าแค่ไหนนะครับ มีฝุ่นมีละอองเยอะแยะมากมายนะครับ เครื่องนี้นี่ตอนกลางวันเปิดได้นะครับ พับเก็บนะครับ ตอนเย็นจะมาเปิดใช้งานเปิดไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ต้องแกะแรมนะครับ ปิดเครื่องก่อน กดแช่นะครับ กดแช่ให้เครื่องปิดนะครับ ดับแล้วนะครับ จากนั้นก็พลิกด้านหลัง พลิกด้านหลังแกะออกนะครับ แกะน็อตฝาหลังออกนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นแบบ แกะฝานะครับ แกะ 2-3 ตัวแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ บางรุ่นก็แกะทั้งฝานะครับ ก็คือขันน็อตออกให้หมดเลยนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่เป็นแบบนี้นี่เป็นหยักแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหยักแบบนี้ก็คือต้อง ไขน็อตออก ไขน็อตออกแล้วก็ดึงออกมาตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มีแบบนี้นี่ ไม่มีเป็นส่วนแบบนี้นะครับ แสดงว่าแกะทั้งแผงนะครับ เพราะฉะนั้นก็หาไขควง นะครับ แบบนี้ หัวแฉกตัวเล็กนะครับ ก็ขันน็อตออกมา ขันน็อตออกนะครับ อย่าลืมแกะแบตออกด้วยนะ ถ้าอยากมั่นใจว่าปลอดภัยจริงๆนะครับ เวลาถอดอุปกรณ์ต่างๆนี่ ควรจะถอดแบตออกนะครับ แต่ของผมมันทิ้งอยู่แล้วเครื่องมันไม่น่าเสียดายอะไรก็ ผมจะไม่ถอดแบตนะครับ เพื่อความรวดเร็วผมจะถอดแค่ฝานี้ออก แล้วก็ แกะแรมออกมาเช็ดนะครับ เมื่อขันน็อตออกหมดแล้วก็ดึงออกมา ตามลูกศรนะครับ ลูกศรชี้มาทางนี้นะครับ แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ ครับ นี่ของผมดึงออกมาแบบนี้ เปิดออกมาก็จะเจอนี่ครับ เห็นไหม ฮาร์ดดิสก์แล้วก็แรมนะครับสาเหตุก็คือแรมมันเห็นไหมครับ มันเด้งครับ มันเด้ง มันมี2ตัว ตัวหนึ่งเสียบอยู่ใช้ได้ครับ อีกตัวหนึ่งคือมันเด้งออกมานะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในสภาพปกติเราทำยังไง ถ้ามันอยู่ในสภาพปกติก็ กดอันนี้ออกเนี่ย นะครับ ถ้าปกติมันเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะคือปกตินะ แต่ถ้าเราจะถอดออกมาครับ ถ้ามันอยู่ในแบบนี้ปกติทั้งสอง แต่มันเป็นเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดแบบเมื่อกี้นะครับ ให้แงะตัวนี้ นี่ เห็นไหม มันจะมีขาสองข้างนี่ครับ ดึงข้างใดข้างหนึ่งออกก่อน นี่ครับ มันก็จะดีดออกมาเลยนะครับ ดึงปึ๊ก ตึกมันดีดออกมา ก็เอามาเช็ดทำความสะอาดนะครับ ก็เอามาเช็ด ดึงออกมาเลยก็เช็ดนะครับ เช็ดเสร็จก็เอาเข้าไปคืน นะครับสาเหตุของเครื่องตัวนี้ก็คือแรมมันเด้งอยู่แบบนี้เมื่อกี้นะครับ แต่บางเครื่องถ้ามันอยู่แบบในสภาพปกติก็ให้ถอดออกมาเช็ด ใช้ยางลบนะครับยางลบถูเอานะครับ แต่ตัวนี้คือ ไม่ถูนะครับ มันน่าจะเกิดจากการกระแทกนะครับ วางแรงเกินไป แรมมันเลยเด้งออกมานะครับ บีบเข้าไปคืน เอาเข้าไปให้ลึกๆนะครับ นี่ดังกึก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  ถ้าบีบไม่ลึกมันก็จะทำให้มันไม่แน่นเหมือนเดิม กดลง นะครับ วิธีใส่ก็คือกดลงนะครับ ของโน้ตบุ๊ก กดลงตึ๊บนะครับ นี่นะ ล็อกแล้วนะครับ แต่เพื่อป้องกัน การ เด้งกลับขึ้นมาอีกในครั้งหน้า ผมก็จะอาจจะเอาแล็กซีนมาติดนะครับ มาติดไว้ นะครับ ตัวนี้นี่มันน่าจะกระแทกตึ้งตึ้งตึ้งหลายๆครั้งนะครับ มันเลยทำให้มันดีดขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้ก็คือน่าจะได้แล้ว นะครับ แสดงว่าตัวล็อกมันไม่ดีนะครับ โอเค เปิดติดนะครับ เปิดให้ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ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 เปิด เปิด เปิด มาแล้วครับ นี่เห็นไหม สาเหตุก็เกิดจากแรมจริงๆนะครับผมวิธีแก้ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าร้องติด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 แล้วไม่ขึ้นจอนี่คือแรมนะครับ ต้องแกะออกแต่ละเครื่องแกะไม่เหมือนกันนะครับ